เดี๋ยวเราจะมานึ่งปลากันนะคะ นึ่งปลาไว้ให้กับน้องหมา สงสารน้องปลา น้องหมา ไม่ค่อยมีอะไรกิน เพราะว่า <laughs> ขี้เกียจทำกับข้าวน้องหมาวันนี้ก็เลย มานึ่งปลา ไม่ใช่นึ่งปลาสิ มา ปิ้งปลา เอาไว้ให้น้องหมากินได้หลายๆวัน เราจะได้ไม่ต้องทำบ่อย คนขี้เกียจก็อย่างนี้นะคะ <laughs> ซื้อมาจากโลตัสนะคะ ซื้อมาจากโลตัส กี่ตัว95 บาท 95 บาทได้กี่ตัวนี่ ได้หนึ่ง ตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว ห้าตัว อุ้ยยุงเยอะมากเลยอ่ะ ยุงเยอะมากเลย ได้5ตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปล้างก่อน เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะหั่นเป็นท่อนๆเพื่อเราจะทำการปิ้งย่างนะคะ หมานี่โชคดีจริงๆเลยนะ หมาบ้านนี้ ไม่แน่ใจอะปิ้งกับนึ่งอันไหนมันจะดีกว่ากัน ทำไมปลามัน ไม่สดเลยนะ โอ้ยุงยุงยุง ประตูก็ปิดทุกด้านแล้วทำไมมันเข้าได้ ไม่รู้เขาเรียกว่าปลาอะไร ซื้อมาจากโลตัสนะคะ เห็นมันถูกดีก็เลยซื้ออยากให้หมาได้กินปลา แต่เวลาต้มปลาเอาปลาเอาผสมข้าวให้มันกินมันไม่ชอบกิน แต่เวลาเอามาผัดหรือ ยุงยุง ยุง เวลา เอาปลามาผัดกับ เหมือนผัดกับข้าวอ่ะ มันกินดีดีอ่ะ ก็เลยจะเอาตัวนี้มาปิ้ง มาย่างแล้วก็ใส่ถุงแพ็คไว้แช่ในแช่แข็งไว้ แล้วก็ ออกมาละลายเวลาจะผัดข้าวผัดให้มันกินค่ะก็เอาปลานี่แหละผสมเข้าไป เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะวิธีการปิ้งย่างง่ายๆไปดูกันค่ะ เนาะ เทให้หน่อยได้ไหมเทใส่ในเนี้ย เทใส่แล้วก็นกจะได้ไปคืนเขาเลย เดี๋ยวเราจะเอามาทอดนะคะเพราะว่า เรารู้สึกว่าทอดมันง่ายกว่า เราจะทอดนะคะเราจะทอดมันง่ายกว่า จะทำ ไอ้นี่ให้หมา ขี้เกียจทำหลายรอบ ต้มปลามันเหม็น วันก่อนต้มแล้วก็ มันเหม็นมากเลยลองทอดดูดิ มันจะมา ไลฟ์สดแล้วนะทีนี้ไลฟ์สดเขาไม่ให้ไลฟ์สดไม่รู้เป็นอะไรเขาบอก ต้องบันทึกเอาแล้วก็ลงอย่างเดียวไลฟ์สดไม่ได้ นกทำไหมนี่นกทำเป็นไหม ทำแบบอะไรนะ ของ Facebook อ่ะ ทำแบบ Facebook อ่ะ ในเพจน่ะ
อืมสร้างเพจ
ชอบ สร้างเพจอ่ะถ้าทำเป็นสอนเลยนะ
แต่สร้างได้อยู่แต่ไม่รู้ว่าตอนดูแลเขาดูแลยังไงเราก็ไม่เคยทำเหมือนกัน สร้างไว้อยู่ แต่ว่าดูแลไม่เป็น
นี่ก็เคยสร้างตอนทำไอ้นั่นเปิดเราจะทอดนะคะ ตอนแรกว่าจะปิ้ง อันเนี้ย ที่ปิ้งอ่ะ มันเล็กเกิน มันต้องปิ้งหลายรอบ ทอดเอาน่าจะง่ายกว่า ไม่เป็นไรน้องหมายังไงก็กิน เขากินไม่เลือกหรอกน้องหมานะ <laughs> ขอให้เราทำให้เขากิน ทำแบบคลีนคลีน ทำแบบคลีนคลีน น้องหมากินได้อยู่แล้ว น้องหมาบ้านนี้ไม่ค่อยชอบกินแกง สังเกตดูแล้วชอบกินผัก ข้าวผัด ข้าวผัดหมู ข้าวผัดใส่ปลา ข้าวผัดใส่ไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่คนเนี่ยคือใส่น้ำมันลงไปแล้วนะ สังเกตว่าเวลาทอด เคยทอดแล้ว เวลาเราเอาเนื้อสัตว์หรือปลาลงไปเลย มันจะกระเด็นแรงมาก ถ้าเราเอา น้ำมันเทลงไป ในปลาเนี้ย แล้วเราคนให้ตัวปลามีน้ำมัน แล้วเวลาเราลงไปในหม้อค่ะ มันจะไม่ค่อยกระเด็น จริงๆหม้อก็เล็กนะเนี่ย ทอดสองหม้อ แต่ทอดก็ยังง่ายกว่าปิ้ง โอเค เราไม่ต้องรอให้ร้อนนะคะ เราก็ลงไปเลย น่ากินมากเลย คิดแย่งหมานะ แย่งหมาไม่ได้นะ เห็นไหม จริงด้วยเราต้องทอดสองหม้อ ทอดเดียวไม่ได้ แค่นี้ก็เต็มแล้วอะ เดี๋ยวให้ดู เห็นไหม แค่นี้ก็เต็มแล้ว ได้เฉพาะส่วนหัว เดี๋ยวส่วนหางเราค่อยทอดทีหลังอีก ทีละที่มันเล็กน้อย มันจะได้ไม่ติดกระทะ ทอดให้มันสุกไม่ต้องให้มันกรอบนะคะ เพราะว่าน้องหมาเขาชอบนิ่มๆ น้องหมาชื่อว่า ไอ้ปากแหลม แล้วก็ตุ้ยนุ้ย ตุ้ยนุ้ยอ่ะตอนเด็กๆมันน่ารักมาก โตขึ้นแล้วไม่ค่อยน่ารักเลย แต่มันน่ารักตรงไหนรู้ไหมมันน่ารักตรงที่มันดูแลบ้านดีมาก แล้วมันก็รัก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 เจ้าของมากเลยสังเกตดูแล้ว น่ากินไหม ทอดปลาเอาไว้ให้น้องหมา อย่าคิดจะแย่งน้องหมากินนะใครอยากก็ซื้อมาทอดกินเองนะคะ อันนี้สำหรับน้องหมา โอ้ย ที่เหลือนี้เดี๋ยวเรามาทอดทีหลังกัน อันนี้ก็หมักน้ำมันไปก่อน ไฟเราต้องเอาเยอะๆกว่านี้ไหมเนี่ย ไฟขนาดนี้แล้วเนอะ เดี๋ยวมันจะไหม้ ลองเพิ่มอีกนิดนึงดิ ลองเพิ่มอีกนิดนึงดิ เขาชื่อปลาอะไรก็ไม่รู้ซื้อมาจากโลตัส ลืมอ่านป้ายลืมดูป้าย ดูอยู่แต่ว่าดูแต่ราคาราคามันถูกก็รีบซื้อเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามารอดูตอนสุกกันเนาะ จริงๆคลิปทอดปลายังไม่จบนะคะ มันยาวมากแอมก็เลย ตัดเอาแค่นี้ก่อนเพราะว่าเวลาโหลดมันจะได้โหลดง่ายมากขึ้นจะได้ไม่ต้องรอนาน ดังนั้นอย่าลืมติดตามต่อนะคะยังมีต่อนะคะมาดูว่าการทอดปลามันลำบากมากขนาดไหนอุตส่าห์เปลี่ยนจากปิ้งมาเป็นทอดคิดว่ามันง่ายแต่มันจะง่ายหรือไม่ง่ายอย่าลืมนะคะอย่าลืมติดตามแล้วอย่าลืมกด subscribe นะคะกดไลค์ให้กำลังใจแอมด้วยนะคะ โอเคค่ะคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนบ๊ายบาย